งอาจารย์กดหัวใจค่ะกดหัวใจมาค่ะกดหัวใจมาค่ะ กดหัวใจมารัวๆเลยค่ะกดหัวใจมารัวๆค่ะ ถ้าพร้อมที่จะฟังอาจารย์แล้วนะคะ ถ้าพร้อมที่จะฟังอาจารย์แล้วกดหัวใจมารัวๆค่ะอุ้ยกดน้อยๆอาจารย์ยังไม่พอใจค่ะอาจารย์ยังไม่พอใจนะคะ อาจารย์ท่านนี้นะคะอาจารย์ท่านนี้ก็มาจากเป็นคนจังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นคนจังหวัดขอนแก่นแต่อาจารย์ของเรานะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงลูกอยู่บ้านเนาะก็อยากมีรายได้นะคะก็อยากมีรายได้ช่วยสามีอีกทางหนึ่งเนาะโอ้ยสามีหาเงินคนเดียวเนี่ยก็หาไม่ไหว นะคะก็หาไม่ไหวนะคะอาจารย์จึงเข้ามาเรียนอาจารย์จึงเข้ามาเรียนเหมือนพี่ๆนี่แหละค่ะ อาจารย์ก็เข้ามาเรียนเหมือนพี่ๆนี่แหละก็ตั้งใจฟังนะคะแล้วก็ MC นะคะ MC ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์คนนี้นะคะก็จะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์คนนี้นะคะที่อาจารย์สอนเองกับมือเลยนะคะสอนเองกับมือเลยนะคะอาจารย์ท่านนี้แหละค่ะอาจารย์สวยๆท่านนี้แหละค่ะ นะคะปั้นเองกับมือนะคะโอ้ยจนสามารถทุกวันนี้ออกจากงานประจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแสดงว่าทุกคนพร้อมที่จะฟังอาจารย์แล้วเนาะ อาจารย์เนี่ยมีชื่อว่าอาจารย์บุตรอาจารย์บุตรหรือว่าโค้ชบุตรของเรานั่นเองนะคะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะแต่ใจเธอไม่เล็กนะคะโคตรสุดยอดนะคะโคตรสุดยอดวันนี้ท่านก็จะมาแบ่งปันความรู้นะคะมาบอกวิธีการสร้างเพจนะคะการสร้างเพจยังไงนะคะสร้างเพจยังไงให้คนติดตามเยอะๆนะคะสร้างเพจยังไงให้คนติดตามเยอะๆถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะก็ไปพบกับอาจารย์บุตร ปลุกพลังปั้นเงินล้านของเราเลยค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ยินเสียงชัดเจน กด1ให้หน่อยค่ะ ชัดเจนกด1ให้หน่อยนะคะ สวัสดีทุกคนเลย สัญญาณชัดเจนนะคะ กด1ไม่ชัดกด0นะคะ โอ้โห 1หลายตัวเลยนะคะ โอ้ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านเลย ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นกด599 ให้กับ MC สุดสวย อ่ะ สุดสวยหรือสุดหล่อดีคะ เอาสุดสวยหรือสุดหล่อดี กด 599 แทนคำขอบคุณ กด 599 แทนเสียงปรบมือนะคะ ที่วันนี้ MC ของเราโค้ชจ้งนะคะ มาเปิดห้องรอเนาะ ก็จะติดขัดนิดนึง ติดขัดนิดนึงนะคะ เปิดห้องไม่ได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เห็นหลายคนโวยวายเลยว่าเข้าห้องไม่ได้ เข้าห้องไม่ได้ โอ้ วันนี้ชื่นใจมากๆเลยนะคะ ชื่นใจมากกับนักเรียน 400 กว่าท่านด้วยกันนะคะ เกือบ 500 แล้วนะคะ สุดยอดมากๆเลย โอ้ วันนี้มีความสุขมากเลยนะคะ ปกติแล้วเราจะเจอกันในไลน์คอเนาะ แต่ว่าวันนี้เนื่องด้วยนักเรียนเยอะมากๆนะคะ นักเรียนเยอะมากๆ เราถึงต้องมาเจอกันที่ห้องซูมนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก่อนอื่นโค้ชบุตรนะคะ ชื่อโค้ชบุตรเนาะ ขออนุญาตแนะนำตัวได้ไหมคะ แนะนำตัว1นาทีได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหม ขออนุญาตแนะนำตัว1นาทีพอนะคะ1นาทีพอ เดี๋ยวจะเสียเวลาการเรียนการสอนของเรานะคะ ชื่อโค้ชบุตรนะคะ เป็นคนจังหวัดขอนแก่นเนาะ อายุ 32 ปีนะคะ 32 ไม่เห็นภาพ สัญญาณไม่ดีหรือเปล่าคะ สัญญาณไม่ดีไหม ตอนนี้โค้ชขึ้นรูปหน้าจอเป็นรูปของโค้ชเองนะคะ โค้ชบุตรเป็นคนจังหวัดขอนแก่น มีลูก2คนนะคะ มีสามี1คนนะคะ ยังไม่มีคนที่2เนาะ โอเคไหม <laughs> เห็นชัดเจนค่ะ แสดงว่าเป็นที่สัญญาณของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเช็คสัญญาณนะ ใครที่ได้ยินเสียงขาดขาดหายหาย ให้กดลิฟต์ออกจากห้องแล้วกดเข้ามาใหม่อีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหลายคนให้รีบแจ้งโค้ชทันทีเนาะ โอเคไหม โอเคไหมคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีเลย ขอเป็นสามีคนที่2ครับ โอ้ตายแล้ว <laughs> โค้ชต้องคิดค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย โค้ชต้องคิดค่าตัวเท่าไหร่ <laughs> โค้ชต้องคิดค่าตัวเท่าไหร่คะ สามีคนที่2 <laughs> เดี๋ยวนะ โค้ชขอมีคนเดียวก่อนนะคะ คนเดียวก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> โอเค อยากเรียนแล้วครับ ได้เลยค่ะ ยินดีเลยนะคะ เบื้องต้นเนาะ วันนี้เมื่อคืนเราได้เรียนอะไรกันแล้วคะ เมื่อคืนเราได้เรียนกันอะไรกันแล้วเอ่ย ว่าไป <laughs> เมื่อคืนเราได้เรียนอะไรกันบ้างแล้วคะ จำได้ไหม หมอนดูดไปหรือยังคะ หมอนดูดไปหรือยังเอ่ย การสร้างเพจแล้วสร้างเป็นไหมคะ สร้างเป็นไหม ใครยังสร้างไม่เป็น ใครยังทำไม่ได้กด00มาค่ะ ใครยังสร้างไม่เป็น ใครยังสร้างไม่ได้เลย เรียนก็เรียนไม่ทัน หลับบ้างไม่หลับบ้าง หลับหลับตื่นตื่น เสียงอาจารย์บ๊อบบี้ก็กล่อมดีเหลือเกินนะคะ โอ้ยิ่ง พอดีกับฝนตกนะคะ โอ้ยหลับชุ่มฉ่ำจริงๆ โอ้โห ไข่ต้มมาเยอะมากๆเลย แบบนี้ให้โค้ชเอาไม้เรียวไปตีดีไหมคะ เอาสร้างแล้วไม่รู้ทำถูกไหม สร้างแล้วไม่รู้ทำถูกไหม เดี๋ยวส่งผลงานเข้าไปที่ไลน์กลุ่มของเราได้เลยนะคะ ยังครับเพิ่งเรียนวันแรกฝนตกขึ้นหายชั่วโมงสุดท้ายค่ะ โอ้โห เพิ่งได้เข้าเรียนค่ะ มาช้า สวัสดีค่ะ โค้ชยังไม่ได้เรียนนะคะ โค้ชเพิ่งเข้ามา มีใคร Q&A มาคะ มีใคร Q&A มาเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพิ่งเข้ามาค่ะ เมื่อคืนได้เรียนไหม เมื่อคืนจะเป็นคอร์สหลักนะคะ คอร์สหลักของเราก็คือ ไม่ดัง ไม่ดัง ไม่ดังเหรอคะ โอ้โค้ชพูดตะโกนเสียงดังมาก คนอื่นดังไหม คนอื่นดังไหม ดังดัง ใครดัง ใครดัง พิมพ์ดังดัง ใครไม่ดังบอกไม่ดัง <laughs> โอ้ชัดใช่ไหมชัดนะคะชัดแสดงว่า เราไม่ได้เปิดลำโพงหรือเปล่าคะเอามือไปแตะที่หน้าจอแล้วมันจะมีรูปเหมือนโทรโข่งอยู่ซ้ายมือด้านบนเลยนะคะซ้ายมือถ้ามันขึ้นเป็นกากบาทนะให้เอามือไปจิ้มนะคะเอามือไปจิ้มนะคะเนาะเอามือไปจิ้มนะคะแล้วมันจะเป็นเหมือนรูปลำโพงแล้วมันก็จะมีขีด2ขีดนะคะอันนี้คือเราเปิดลำโพงแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ถ้ามันเป็นกากบาทแสดงว่าเราไปปิดลำโพงนะคะโอเคไหม โอเค หลายๆท่านนะคะหลับบ้างไม่หลับบ้างสร้างได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้เดี๋ยวโค้ชบุตรจะมาทบทวนนะคะเดี๋ยวโค้ชบุตรจะมาทบทวนการสร้างเพจให้นะคะดีไหมดีไหมดีไหมเอ่ยดีไหมอ่ะดีกดหัวใจมาหน่อยกดหัวใจเป็นขวัญและกำลังใจให้โค้ชบุตรหน่อยจ้า อ่ะกดหัวใจมารัวๆนะจ๊ะกดหัวใจมารัวๆเนาะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆอย่าลืมนะคะคอร์สหลักของเราคือเวลา 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา30 นาทีนะคะห้องเรียนเปิด 18 นาฬิกา30 นาทีรีบทานข้าวให้เรียบร้อยนะคะรีบทานข้าวให้เรียบร้อยเนาะเพราะว่าเราใช้เวลาเรียนค่อนข้างนานนะคะเราเสียสละเวลาเรียน3วันเพื่อกำไรหลักหมื่นหลักแสนเอาไหมคะเอาหรือเอาเอาหรือเอาใครเอากด789มาค่ะใครเอากด789มาอยากเห็นหน้าเอาเห็นเอาฟังเสียงก็พอได้ยินเสียงแล้วอยากเห็นหน้าใช่ไหมได้ยินเสียงแล้วอยากเห็นหน้าใช่ไหมเสียงโค้ชเป็นยังไงคะเสียงโค้ชน่ารักใช่ไหม เสียงโค้ชน่ารักใช่ไหมถึงอยากเจอหน้ากันเลยทีเดียวเจอหน้าแล้วจะหงายหลังนะคะเจอหน้าแล้วจะหงายหลังเนาะโอเค ได้ยินแค่เสียงก็พอนะคะเพราะว่าถ้าเจอหน้าแล้วหงายหลังเลยนะคะหงายหลังแน่นอนเนาะ อ่ะเบื้องต้นนะคะโค้ชขอสอบถามก่อนเสียงสวยครับขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยใครมีสินค้าที่จะขายแล้วอ่ะใครมีสินค้าที่จะขายแล้วกด2มาค่ะใครมีสินค้าที่จะขายแล้วกด2มา โอ้คุณหมอมีสินค้าที่จะขายแล้วสุดยอดมากๆเลยนะคะวันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะอะไรวันนี้เรามาเอาความรู้เรามาเอาความรู้แล้วไปต่อยอดสินค้าของเราได้เลยโค้ชบอกเลยนะคะว่าถ้าเราขายของออนไลน์ถ้าเรารู้วิธีการขายเราจะขายทุกอย่างที่เราอยากขายได้เลยแต่ถ้าวันนี้เราไม่รู้วิธีการขายเราจะขายอะไรไม่ได้ต่อให้ของมันกองอยู่เต็มหน้าเราก็ขายไม่ได้ ไม่มีสินค้าไม่ต้องกังวลค่ะ คุณไม่มีสินค้าแล้วคุณมาเรียนคือ เขาเรียกว่าอะไร มีความเสี่ยงน้อยมากอ่ะน้อยมากอ่ะ ใครไม่มีสินค้ากดศูนย์มาค่ะใครไม่มีสินค้ากดศูนย์มากดศูนย์มารัวๆเลยใครไม่มีสินค้าไม่ต้องกังวลรู้ไหมว่าคุณคือคนที่มีความ